สวัสดีนะครับ ผม พี่น้อง ชาวไทยหรือว่าคนไทยที่อยู่ในเกาหลีนะครับ ก็ มาพบกับผม นะครับหนิงอินดีมนะครับ ก็ตอนนี้ก็ในสภาวะวิกฤตแบบนี้นะครับ ผมก็ ไม่มีอะไรจะมาพูดมาก เพราะว่า ผมก็ขอให้พี่ๆนะครับ ขอเป็นกำลังใจ ให้พี่ๆน้องๆ ที่อยู่เมืองไทยหรือว่าอยู่ในเกาหลีแบบผมก็ตามนะครับ ก็ขอให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่วิกฤต แล้วก็เศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ที่เป็นสมาชิกอินดีมและก็ไม่ใช่สมาชิกอินดีมนะครับ ผมก็ มีฝาก ฝากมาเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ รักษาสุขภาพ กันนะครับ ครับผม สวัสดีครับหนิงอินดีมนะครับ